สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนไฮตำบลโพนงามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมได้ยินข่าวว่าที่นี่จะมีการหาเกี่ยวข้าว หาเกี่ยวข้าวคืออะไร ไปดูด้วยกันเลยครับ
ครับผมมานิตจงสมชัยนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นหัวหน้าไอที แล้วก็ ผมได้ได้ได้นำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาพัฒนาการเกษตรบ้านเรา พัฒนาเกษตรบ้านเราโดยใช้หลักการโคกหนองนาโมเดลมาทำทีนี้เราก็เลยตั้งชื่อตรงนี้ว่าโคกหนองนาตาลาดยายทอง ซึ่งเป็นพ่อกับแม่ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ แนะนำพื้นที่แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับเชิญเดินเดิน
เดี๋ยวคุยไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับพี่มานิตครับ
ทั้งหมดฝั่งฝั่งฝั่งนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยสี่ไร่ครับ
ครับ
สี่ไร่อ่าเราทำเป็นอ่าทำเป็น หนองหนองหนองน้ำอ่ะหนึ่งไร่
ครับ
แล้วก็เป็นโคกหนึ่งไร่ แล้วก็เหลือนาข้าวสองไร่
อ๋อ
ปกติเราทำนาก็ได้ ปีละสี่ไร่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ย ที่ผมมาทำตรงเนี้ย มันจะเหลือนาแค่สองไร่ แต่ว่าที่ที่ผมทำแบบนี้ ผมจะทำนาได้สองหน
ครับ
ก็นั่นหมายความว่าผมจะยังมีพื้นที่ทำนาอยู่สี่ไร่เท่าเดิม
ปกติคือสี่ไร่
ใช่ครับทำนาได้รอบเดียว
คราวนี้เหลือสองไร่เพราะว่าทำเป็นหนองด้วย
ใช่ครับ เป็นหนองด้วยเป็นคลองขุดสระเลี้ยงปลา
เป็นสระเลี้ยงปลา
ครับแล้วก็ทำที่พักอาศัย
อ๋อเราก็ทำที่พักอาศัยด้วย
ครับ
เหลือสองไร่แต่ว่าเราทำสองครั้งต่อปีแต่ก่อนทำครั้งเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ แค่คำครั้งเดียว
อ๋อก็เลยเป็นสี่ไร่เหมือนเดิม
สี่ไร่เหมือนเดิมพื้นที่ทำนาทำยังสี่ไร่เหมือนเดิม
พื้นที่ทำนาสี่ไร่เหมือนเดิมแต่ว่าเรามีที่เลี้ยงปลาด้วย
มีคลอาชีพเลี้ยงปลาด้วย
มีที่พักอาศัยด้วย
มีที่พักด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับที่
ช่วยกันทำเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวเพราะเป็นช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวพอดี
ครับ
อ่าก็คือญาติญาติพี่น้องเขามาเอาแรงเขาเรียกว่ามาเอาแรงมามามาทำงานแลกแลกแลกกันนะครับ
ครับ
คือเราเกี่ยววันนี้ของเราเสร็จพรุ่งนี้เราจะไปเกี่ยวของอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แชร์กันช่วยกัน
แลกแรงงานกัน
แชร์แลกแรงงานกัน
โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่มีค่าจ้าง
ไม่ต้องมีค่าจ้างครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่คือทุกคนจะแลกแลกแลกกันครับ
ครับนาข้าวที่ทำตรงนี้เป็นนาดำหรือว่านาหวานครับ
นาดำครับดำดำห่างห่างห่าง
ครับ
ไซส์สามกีบหลักการ
หลักการคือดำห่างใช้สามกีบต่อหนึ่ง
สามกีบ ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งกอ
ต่อหนึ่งกอใช่ครับสามกีบ
ครับ แล้วมันก็แตกขนาดนี้เลย
ใช่ครับดูรวงข้าว
โอ้โหดูรวงข้าวครับ โอ้โหอันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
ข้าวพันกขหก
กขหกนี่เป็นข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ข้าวพันกขหก
ใช่ครับข้าวเหนียวกขหก
ข้าวเหนียวครับ
โอ้โห
ดู แต่ต้นข้าวจะสวย
โอ้โห
ต้นข้าวนี่สวยแต่ก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบครับ
ครับ
อืม
โอ้โห
ประมาณยี่สิบสามสิบ
ปกติตอนที่พี่ยังไม่ได้ทำโคกหนองนาโมเดล สี่ไร่เนี่ยได้ประมาณกี่ตันครับพี่
ประมาณสามสิบถุง
สิบ สามสิบ
สาม สามสิบถุงกับปุ๋ย
ครับ
สามสิบถุงเล็กๆอะครับ
ครับ
เออ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ทำแค่สองไร่คิดว่าได้มากกว่านั้นอีก
โอ้ได้มากกว่านั้นอีก
ครับ
แล้วก็ทำสองครั้งด้วย
ทำสองครั้งทำนาปังด้วย
ใช่ครับ ทำนะเออเออทำได้สองครั้ง
อ๋
ครับทำสองครั้ง
ครับ
อครับ
แล้วแล้วในในในนาเนี้ยก็จะมีปลากับกบอยู่ในนี้ด้วย
ปล่อยป้าปล่อย
มีปลาด้วยในนี้
ปล่อยปลาที่ที่ทุ่งนาตรงนี้
ใช่ครับมีปลามีแหนแดงอยู่ข้างในให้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 อ่า
มีแหนแดงมีปลา มีกบด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นเป็นเป็นอาหารปลาแล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวข้าวเนี้ยเราก็ เก็บปลาไปด้วยได้ปลาไปด้วยในนี้ในนี้ก็มีปลาด้วย
ในนี้ที่เกี่ยวข้าวไปด้วยก็จับปลาไปด้วยจับกบไปด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห นี่เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับพี่
ในตอนเช้าๆเขาก็จับกบอยู่แปลงที่เกี่ยวเสร็จครับ
ใช่ครับ อืม
ครับ
อืม
จับกบกบเยอะ
โอ้โห
กบ
มีกบเยอะ
ปล่อยลงไป
ครับ
ตามธรรมชาติเลยครับ
ครับ
คือคือเราจะพยายามทำให้เป็นสมัยโบราณสมัยก่อนให้ได้ครับคือ
นะ
ครับ
เราเราจะใช้วิถีแบบดั้งเดิม
ครับ
เราจะเราจะเราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะใช้เป็นอ่าอินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์ทั้งหมดเลย
อินทรีย์ทั้งหมดเลยครับไม่มีปุ๋ยเคมีในในพื้นที่เลยห้ามปุ๋ย
แสดงว่าข้าวที่เราเกี่ยวอยู่นี้ก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพครับ
โอ้โห ขอโทษครับพี่ ตอนแรกที่ที่ที่พี่ทำมีแนวคิดยังไง พี่จึงมาคิดทำแบบนี้ ซึ่งคนอื่นเขาไม่ทำกันเลย
อ่าแนวคิดตอนแรกคืออ่าผมจะทำเพื่อปลูกต้นไม้ให้แม่
ครับ
แม่ชอบเก็บเห็ด แม่ชอบอ่าไปหาหน่อไม้ใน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 ป่าลึกๆอะครับ
ครับ
เวลาผมโทรมาอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่า อ่าถ้างั้นผมจะย้ายป่ามาให้แม่ผม
เออเออย้ายป่าจากที่
ย้ายป่ามาให้แม่ผม
ให้แม่เข้าไปในป่า
ใช่ครับ
คราวนี้ให้ป่ามาอยู่กับแม่เลย
ใช่ครับ
ครับ
นั่นคือนั่นคือแนวคิดที่ผมทำตั้งแต่แรกและอีกอย่างก็คือผมอ่าจะนำเทคโนโลยีที่ผมมีความรู้ด้านไอที
ครับ
มาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองคือนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยชาวเกษตร ยกตัวอย่างเช่นเวลาเวลาเราจะรดน้ำเงี้ยผมจะรดน้ำผ่านมือถือ
ครับ
อ่าระบบสปริงเกิลทั่วท้องทุ่งนาตรงเนี้ย
อ๋อที่ติดที่ติดเป็นเสาขึ้นแบบนี้
ใช่ครับ
รถผ่านมือถือ
ใช่ครับรถผ่านน้ำผ่านมือถือ
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะเกษตรกรเมื่อก่อนต้องเดินรดน้ำต้องตักน้ำแล้วก็รดน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งทำให้ชีวิตเกษตรกรลำบาก แต่ผมจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่คือผมจะทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรสบายขึ้น นี่คือแนวคิดที่ผมอยากจะทำ
อืม ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ครับ
ครับ แล้วที่พี่ทำตอนแรกแล้วมีเสียงคนรอบข้าง เป็นยังไงครับที่
เขาก็ถามว่าผมเป็นบ้าเขาบอกว่าผมเป็นบ้าทำไมมาขุดอะไรอย่างเงี้ยญาติญาติด้วยกันนี่แหละครับบางคนก็ถามว่ามันบ้าหรือเปล่า
ครับ
มันมาขุดทำไมเสียพื้นที่ อ่าแต่แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาเขาก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมไปขุดที่นาเล่นขุดเพื่อทำอะไรไม่เสียดายที่นาเหรอเออแล้วทีนี้ผมก็เลยอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
คือปกติเราทำนาได้แค่สี่ไร่ในพื้นที่สี่ไร่
ครับ
แต่ผมขุดไปแล้วหนึ่งไร่ ในเป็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 นหนองอะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นโคกอีกหนึ่งไร่ก็เหลือนาสองไร่อย่างที่บอกแต่ว่าผมทำได้สองครั้ง
ทำได้สองครั้งก็เป็น
ก็นั่นหมายความว่าที่นาผมก็ยัง
สี่ไร่เหมือนเดิม
สีได้เหมือนเดิม
แต่เรายังมี
ของกินอย่างอื่นเต็มเลยต้นไม้เศรษฐกิจอ่าสิบยี่สิบปีข้างหน้าก็จะมีต้นไม้ที่มันจะตอบแทนบุญคุณของเราที่เราเลี้ยงมันตอนนี้เลี้ยงต้นไม้ตอนนี้เหมือนว่าเราดูแลต้นไม้ก่อน แต่สักพัก อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าต้นไม้กลุ่มนี้จะเลี้ยงชีวิตเรา นี่คือแนวคิดที่ผมคิดจะทำแบบนั้น
แล้วที่นี่เริ่มมานานหรือยังครับพี่ครับ
อันนี้เริ่มได้เดือนนี้เดือนที่หกครับ
เพิ่งจะเริ่มเลย
ใช่เพิ่งจะเริ่ม
โอ้
เพราะตอนที่ผมมาเริ่มทำเพราะผมก็ลางานไม่ได้ปกติก็ทำงานที่กรุงเทพเนาะทีนี้ผมก็เลยใช้จังหวะที่มันโควิด จังหวะโควิดเขาก็เลยบอกว่าให้มีวันหยุดเยอะหน่อยผมก็เลยใช้ช่วงนั้นมาทำ
อ๋อเป็นเป็นช่วงโอกาสดีเลยที่โควิดเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยได้ทำ
ใช่ใช่
เรื่องที่ตนเองชอบ
ใช่ครับก็คืออย่างน้อยคือผมทำแบบเนี้ยญาติญาติผมเนี่ยคนที่มาช่วยผมเกี่ยวข้าววันเนี้ย
ครับ
จะได้อยู่ได้กิน คืออย่างน้อยมีข้าวกินมีปลากินมีกบกินทุกคนมีผักพืชผลไม้ทุกคนได้กินอ๋อผมลืมแนะนำอาจารย์สดใสอ่าแนะนำอาจารย์สดใสหน่อย
โอ้สวัสดีครับ
แกเป็นอ่า
สวัสดีครับ
เอ่อพอดี
คนแรกๆอันนี้ผมว่าเป็นคนแรกๆแล้วกันที่ที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนยังไม่รู้จักคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไร อ่าแต่ปัจจุบันเนี้ยผมใช้คำว่าตอนแรกผมมาทำอ่ะ ทุกคนถามว่าเขาเรียกว่าอะไร ผมเลยว่าเขาเรียกว่าโคกหนองนา อ่าเดี๋ยวเราให้ให้อาจารย์สดใสช่วยเล่าหน่อยว่าโคกหนองนาคืออะไรยังไง
ครับคือแต่เดิมเนาะคนเราก็เข้าใจแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ ได้ทรงวางแนวทางเอาไว้ทีนี้ อ่าก็มาเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่คนก็ยังยากที่จะทำความเข้าใจว่าการแบ่งพื้นที่ในการทำการเกษตรเนี่ยเป็นยังไงพอ พอมาใช้คำว่าโคกหนองนาซึ่งก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะซึ่งแบ่งพื้นที่เป็นสามสิบ สามสิบ
แล้วก็สิ
แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็ทำให้มันเกิดความเข้าใจนั่นคือองค์ความรู้แบบเดิมๆที่บูรณาการมาสู่ปัจจุบัน นะครับที่เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นโคกหนองนา
อืม
นะครับพอมาทำจริงก็เห็นหลานมาทำตอนแรกก็ยังงงอยู่เอ๊ะคนส่วนใหญ่ก็สงสัยว่าทำไมต้องขุดนานาจะไม่เสียหายเหรอ พอทำไปทำมาก็จะเห็นเลยว่าสมมติว่าพื้นที่ทำนาของเราเนี่ย สมมติว่าเอาไว้สัก สองไร่เนี่ยที่จริงมันก็จะกลายเป็นสี่ไร่โดยอัตโนมัติเพราะว่าเราจะทำอย่างน้อยก็ถ้าเราขยันก็ทำเป็นเป็น
ดูได้ปลา <laughs> ฝั่งนู้นได้ปลาด้วย
นะครับนี่ก็ เป็น นวัตกรรม ใหม่ที่ดีครับซึ่งคนเราก็ก็น่าจะให้ความสนใจเพราะว่าเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอดของพี่น้องเกษตรกรยุคใหม่จริงๆครับ ต้องชื่นชม คุณมานิตที่กล้าทำครับ
เป็นคนแรกๆที่ที่นำเข้ามา
ครับครับในชุมชนของเรา
ในในชุมชนและอำเภอแล้วกันครับผมว่าผมว่า
ถือว่าอำเภอกำมะลาไสยเป็นเป็นหลัก
ในอำเภอกำมะลาไสยเนี่ยผม ผมเป็นคนแรกที่มาทำเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นใครทำพอผมเริ่มทำปุ๊บคนก็เริ่มมาดู สิ่งที่ตอบโจทย์ในความความที่ผมมีมีความสุขตรงนี้เพราะว่าคนชาวบ้านเราเริ่มเริ่มว่าเฮ้ยอยากทำตามอยากเรียนรู้และมาทำตามผมเนี่ยนี่สิ่งที่ผมอยากให้เขาทำก็คือให้เขาเข้ามาดูว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเขามาขุดแล้วมันเสียพื้นที่แต่จริงๆมันคือประโยชน์ เพราะผมเรียนรู้จากในหลวงรเก้าผมเอาทฤษฎีพระองค์ท่านนำมานำมาใช้แล้วก็นำเทคโนโลยีที่ตัวเองรู้ด้านไอที แล้วมารวมกันมาช่วยพัฒนาชาวเกษตรกรบ้านเราให้เขารู้ว่า เราทำเกษตรในอนาคต ต้องไม่ลำบาก อ่านี่คือหลักการที่ผมที่ผมอยากอยากอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ได้ได้เรียนรู้
พี่มานิตวางแผนในอนาคตสำหรับโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้ยังไงมั่งครับ
ผมอยากทำให้เป็นแหล่ง เรียนรู้ของชาวเกษตรกรบ้านเรา หมายความว่าให้เขาเข้ามาดูว่าเราใช้หลักการยังไงลองผิดลองถูกยังไงผมกล้าที่จะลองผิดให้เขาเห็นก่อนว่าบางอย่างผมทำนี่ก็ผิดนะบางอย่างที่ผมทำก็ถูกนะ ให้เขามาศึกษาจาก ผลที่ดีของผมไปแล้วกันส่วนที่ผลเสียบางอย่างผมก็ได้สอนเขาว่าตรงนี้เราทำแบบนี้ไม่ถูกหลักการนะเราก็เอาความที่มันถูกไปทำ
ก็เป็นการจุดประกายความคิดให้เกิดขึ้นใน
อืม
ในเกษตรกรทุก
อืม
ยุคใหม่ของเรามันควรจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไม่ใช่ว่า
อืม
อย่างแถวบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งครับก็รอฝนครั้งเดียว
ครับ อืม
ทีนี้พอเรามาทำโคกหนองนานี่เราจะเห็นว่ามันมีแหล่งน้ำมีอะไรที่
อืม
สามารถแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอะไรได้ดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆเราจะเห็นว่าทุก แทบว่าทุกตารางนิ้วนี่เราจะเกิดประโยชน์หมดจากการที่ทำแบบ
อืม อืม
อ่านี่ครับแบบโคกหนองนาเนี่ย
อืม
ครับเพราะว่าเราสามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ที่เป็นพืชยืนต้นนะครับที่มีพืชสามระดับ
อืม
นะครับพืชเศรษฐกิจพืชกินได้พืช อะไรพวกนี้มันก็จะตอบโจทย์ได้นะครับ
อืม
ซึ่งต่อไปก็คงจะเห็นผล
อืม
ดีขึ้นครับอันนี้เราดำเนินการมายังไม่ถึงปีเนาะ
ครับหกเดือน ประมาณหกเดือนถ้าเดือนนี้คนที่ดูแลให้ผมคือคนเนี้ย <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เป็นพี่เคย
ครับก็มาอยู่ประจำ
ครับ
มาดูแลเพราะ
<laughs> คนคนนี้แหละที่คน
เป็น
น้าเขา
ทำให้
พี่เขยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ทำงาน
ใช่ครับ
คือน้าเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพไม่มีเวลามา
อ๋อ
ครับ
ดูแลเกี่ยวกับการ
ครับ
เออ
นี่แต่เขาเป็นทุนทรัพย์ในการ ลงทุนทำ
ครับ
ผมเป็น
แล้วก็เป็นคนวางแผนด้วย
เป็นคน
ใช่ครับ
เรา
วางแผน
เอาคุณคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเป็นคนปฏิบัติ
ผม
ใช่ครับ
ครับเป็นคนลงมือปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็ได้ความรู้บางอย่างอ่า
อย่างข้าวนี้ในพื้นที่สองไร่นี้ตอนปักดำนี่ใช้พันธุ์ข้าวนิดเดียวครับ
อืม
ใช้แค่ หกสิบมัด ในพื้นที่สองไร่ นะครับ มา ปักดำห่างๆแล้วมันก็ได้ผลดี ในที่นี้ไม่ได้ใช้สารเคมีสักอย่างเลยครับมีมีปุ๋ยคอก กับฟางที่เราบ่มหน้าดินไว้ตอนขุดใหม่ๆมีพี่น้อง
ใช่ ตอนเราทำตอนแรก
ขี่รถผ่านไปมามันติดถนนใหญ่ไงแล้วมาดูเขาว่าทำอะไรเสียดายที่นา เพราะมันเป็นหน้าแล้งแต่ก่อนมันไม่มีต้นไม้แถวนี้ ทุกวันนี้มันก็ค่อยจะร่มรื่นขึ้นมาหน่อยครับ
อืม
เราก็มีปลา มีกบที่เรามาปล่อยเลี้ยงดูปล่อยปล่อยกบปล่อยปลาในนาข้าวไว้เลยครับ
อืมระบบน้ำคือเราเราเวลาเราทำระบบน้ำเนี่ยคือถ้าเราจะทำเกษตรแบบเนี้ยอันดับแรกที่คุณต้องคิดก็คือระบบน้ำครับระบบน้ำก่อนเลย
มาดูแล
ผมใช้หลักการที่ว่าผมจะ บริหารจัดการน้ำยังไงตั้งแต่ที่ผมมาเริ่มเริ่มคิดตอนแรกที่ผมวางแผนตอนแรกผมก็เลยอ่าผมจะหาน้ำมาอยู่สามที่ที่ผมที่ผมคิดไว้ก็คือหนึ่งน้ำจากฝน สองน้ำจากสระที่เราจะขุดแล้วก็สามจากอ่าบาดาลที่เราจะเจาะขึ้นมาทีนี้อ่าพอมีสามน้ำนี้แล้วผมก็คิดว่ามันเพียงพอตอนนี้สำหรับทำการเกษตรในทั้งผมกะว่าผมจะต้องทำให้อ่าที่ที่นาผืนเนี้ยต้องทำงานได้สิบสองเดือน คือปกติเราทำงานฤดูนึงเนี้ยทำได้แค่หนึ่งเดือนก็จบ แต่ว่าผมผมผมคิดไม่คิดอย่างนั้น
ปล่อยว่างไว้
ผมคิดอ่าผมคิดว่าสิบสองเดือนเนี้ยต้องมีงานทำในนี้ตลอด ถึงจะมีผลประโยชน์สูงสุดสำหรับชาวนาถ้าเราทำแค่หนึ่งเดือนก็ปล่อยที่ว่างก็ไม่มีประโยชน์ผมก็เลยเริ่มทำให้เห็นว่าอ่าเรามีปลาแล้วก็ดูแลปลาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยต่อไปผลผลิตต่างๆมันก็จะเกิดอยู่ตรงตรงที่นาของเรา เราเริ่มทำตอนนี้แล้วแต่ว่าเราอย่าไปคิดว่าจะต้องมีกำไรต้องมีเงินอย่าเพิ่งคิดตรงนั้นให้ทำก่อนทำก่อนพอถึงเวลานั้นเดี๋ยวมันจะมี พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาหาเราเองเราอย่าเพิ่งเพิ่งถามว่าทำเสร็จแล้วจะไปขายให้ใครทำเสร็จแล้วใครจะมาซื้ออย่าเพิ่งคิดตรงนั้นอันดับแรกทำก่อนให้เราได้อยู่ได้กินก่อนให้ญาติญาติเราได้มากินข้าวด้วยกันได้มาพักผ่อนด้วยกันเงี้ยเวลาผมมาเงี้ยญาติผมก็มาทุกคนก็จะมาหาผมอยู่ตรงเนี้ยก็จะสนุก ก็จะมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เออเราทำแบบนี้มันมีความสุขกับกับการทำเออเพราะเราไม่ได้ไปไปวัดว่าเฮ้ยทำแล้วได้กำไรเราผมไม่คิดตรงนั้นไงผมคิดแค่ว่าถ้าทำเสร็จปุ๊บชาว เกษตรบ้านเราเนี่ยต้องมีรายได้จากตรงนั้นเพื่อให้ตัวเองได้เลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้บอกว่าให้ร่ำให้รวยแต่ว่าให้ได้อยู่ได้กิน ที่ผมจะทำ
ครับหมายความว่าเบื้องต้นคือไม่อดไม่อยากก่อน
ไม่อดไม่อยากครับ
ครับ
อ่า
และและจากนั้นก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามา
ใช่ครับ
เริ่มจากตรงตรงที่ผลผลิตที่เราทำ
ครับ
อยู่ใช่ไหมครับอย่างเช่นข้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะอยู่มีกินมีข้าวกินตลอด
มีข้าวกินตลอด
ครับไม่อดแล้วก็มีปลากินตลอดมีกบ
มีปลากินตลอดมีกบมีผัก
ครับมีผักที่เราปลูกเอาไว้
อ่าใช่ครับมีผักมีที่เราปลูกต้นอย่างเงี้ยเราก็เก็บกินได้ทุกวัน แล้วต้นกล้วยต้นอะไรที่ผมปลูกไว้อย่างเงี้ยต่อไปก็เก็บกินได้ตลอดเลยแต่ว่าพื้นที่ขนาดนี้ผมคิดว่าแค่ครอบครัวกินก็คงจะเหลือ หลังจากนั้นเราค่อยว่ากันว่าเอ้ยเราจะไปแปรรูปขายหรือเปล่าหรือว่าเราจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อยู่ได้กินด้วยอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าเบื้องต้นก็คือทำให้ครอบครัวให้ญาติๆก่อน เพราะครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะใหญ่ครอบครัวใหญ่แล้วก็มีญาติๆมารวมกันมารวมตัวกันหลายหลายหลายคนมากินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมาช่วยกันทำอย่างเหมือนวันนี้แหละครับก็มาช่วยไม่ได้จ้าง
ถ้าสมมติอยากจะติดต่อเพื่อที่จะขอเข้าดูงาน จะต้องติดต่อยังไงอะไรยังไงครับ
ติดต่อที่เพจผมเพิ่งทำเพจขึ้นมาตรงเพจโคกหนองนาตารัดยายทอง ก็สามารถเข้าเยี่ยมชมแล้วก็โทรติดต่อได้เลยครับ ก็ก็มีเพจแล้วก็มีคนเริ่มติดต่อมาเยอะแล้วตอนนี้ก็คือมีเหมือนมีคนมาดูงานเหมือนเดือนนึงก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็คือเริ่มเริ่มเข้ามาดูงานแต่ผมก็ผมก็ไม่ได้อยู่อยู่ตรงนี้ตลอดแต่ว่าก็จะมีพี่เขยที่ผมบอกอ่ะผมก็สอนให้แกทำให้หลักการแกแล้วก็เวลาคนเข้ามาให้แกช่วยอธิบายให้เขาฟังว่าหลักการคืออะไรทำยังไงผลประโยชน์จากที่เราทำแล้วมันได้อะไรอะไรเงี้ยผมอธิบายให้แกฟังหมดแล้ว
กรณีที่หน่วยงานอย่างเช่นอาองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ
ครับ
ทั่วประเทศในประเทศไทยอยากจะมาดูงานที่นี่สามารถรับได้กี่คนครับ
ครับ อ๋อตอนนี้ผมว่าผมก็รับได้ก็ก็เยอะนะครับจริงๆแล้วเราเราก็รับได้หมดแหละแต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำถ้าถ้าจะเป็นหน่วยงานเข้ามาจริงๆก็ก็สามารถได้ได้ผมว่าก็ได้เยอะอยู่นะจริงๆแล้วก็ก็ยินดีแต่ว่าอ่ามันก็ยังไม่สวยเนาะเพราะว่าเราเพิ่งทำได้หกเดือนเอง <laughs> แต่ว่าในอนาคตถ้าต้นไม้ใหญ่ต้นไม้โตขึ้นมาก็ก็ก็ยินดีต้อนรับแต่ว่าในเบื้องต้นก็เข้ามาดูงานก่อนได้ว่า ระบบน้ำผมทำยังไงผมแบ่งโซนยังไงผมทำระบบรดน้ำต้นไม้ผมทำยังไงอะไรเงี้ยเรียนรู้เบื้องต้นไปก่อน แล้วก็ไปนำไปพัฒนาต่อยอดจากของเราก็ได้ไม่ต้องทำใหญ่มากทำเล็กๆไปก่อนคิด คิดไว้ว่าให้ทำใหญ่ๆแต่ว่าตอนทำให้ทำทีละเล็กๆน้อยๆไปพอเราทำจุดเล็กๆน้อยๆไปเสร็จมันก็จะเป็นรวมเป็นภาพใหญ่ เออคนส่วนใหญ่จะคิดว่าใช้เงินเยอะจริงๆไม่อย่าไปคิดตรงนั้นถ้าเราคิดตรงนั้นเราจะไม่ได้ทำให้เราคิดว่าเขายังทำได้เราก็ต้องทำได้เออก็ลองทำแล้วก็คิดใหญ่ๆเหมือนที่ผมบอกคือหลักการคือคิดใหญ่ได้แต่ตอนทำอย่าเพิ่งทำใหญ่ให้ทำเล็กๆซอยทำทำเล็กๆเป็นเฟสเป็นเป็นเป็นหน่วยๆไปก่อนว่าจะทำแปลงนี้ก่อนแปลงสองไร่ก่อนทำไร่หนึ่งก่อนทำสามงานก่อนทำสองงานก่อนอะไรไปก่อนแล้วมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆว่ามันจะเป็นภาพใหญ่ได้ อ่าคือหลักการ
พี่มานิตมีอะไรจะฝากสำหรับ ผู้ที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นทำแบบพี่มานิตอ่าจะเป็นชาวนาจะเป็นเกษตรกรที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้หรือว่าเป็นคนที่
ครับ
ทำงานประจำอยู่ แล้วก็อยากจะมีชีวิตแบบพี่มานิตอยากจะทำแบบพี่มานิตมีอะไรที่จะแนะนำบ้างครับ
ครับจริงๆผมแนะนำว่าหลักการเบื้องต้นถ้าถ้าคนไหนที่มีที่อยู่แล้วนะคือมีกำไรมีกำไรแน่ๆกำไรจากต้นทุนของตัวเองเพราะว่าตัวเองมีที่อยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อใครตรงนี้เริ่มทำได้เลยเพราะว่าถ้าทำถ้าไม่รู้จะทำหลักการยังไงให้เข้ามาดูจากของผมก็ได้เบื้องต้นหรือ ไปดูในข้อมูลของเพจที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ให้ให้ทุกคนบางทีเขาก็จะไม่เห็นภาพว่าทำเริ่มทำยังไงผมผมจะทำเพจเพื่อให้รู้เลยว่าตั้งแต่ทำเริ่มเริ่มแรกตั้งแต่แห้งแล้วมาทำขุดทำยังไงมาวางแผนยังไงเพราะว่าผมต้องใช้การออกแบบยังไงแล้วก็เริ่มปลูกอะไรแล้วก็ตอนไถตอนขุดใหม่ๆแล้วก็ต้องมีฟางมากบอันนี้คือหลักการที่ผมทำไว้ในผมจะพยายามเอาข้อมูลต่างๆนี้ไปแชร์ในเพจไว้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปเรียนรู้ในตรงนั้นแล้วก็ได้ศึกษาดูงานแล้วคนไหนที่อยากเข้ามาดูงานจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงตรงตรงเพจแหละครับตรงที่อยู่ตามเพจซึ่ง ล่าสุดนี้มีมีลุงมีลุงมีพ่อคนหนึ่งแล้วกันแกมาจากอเมริกา แกโทรมาเลยบอกว่าให้ผมช่วยไปวางแผนระบบให้แกหน่อยแต่ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้รับงานอย่างนี้ตรงๆแต่ว่าผมก็ยังจะหาเวลาไปช่วยแกอยู่คือผมไม่ได้บอกว่าทำเป็นอาชีพเพราะว่าผมอยากช่วยเกษตรกรบ้านเรา ให้มีความเขาเรียก ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วกันเพราะว่าผมเห็นคนทำเกษตรกรมาทั้งชีวิตแล้ว ไม่สามารถปลดหนี้ได้มีแต่ทำหนี้สินขึ้นมาแต่ผมกลับมองว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นคือไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ที่นาแต่ผมกลับมองมุมต่างผมบอกว่าไม่ต้องใส่เพราะว่าใบไม้ก็คือปุ๋ยของเราดีๆนี่แหละปลูกต้นไม้ก่อนแล้วสักพักใบไม้มันก็จะทับถมเป็นปุ๋ยให้เราเองในอนาคตซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคนไหนที่อยากจะทำ เริ่มเรียนรู้ก่อนครับเริ่มเรียนเริ่มเรียนรู้เรื่องการการทำโคกหนองนาซึ่งปัจจุบันข้าราชการก็สนับสนุนเยอะแล้วนะเพราะว่าผมเห็นเจ้าหน้าที่หลายๆเจ้าก็เริ่มมาดูจากของผมแล้วก็เอาไปแนะนำชาวบ้านแล้ว ซึ่งผมก็ยินดีต้อนรับว่าให้เขามาศึกษาดูว่าผมทำยังไงซึ่งต้นทุนทุกอย่างผมก็ลงทุนเองเพื่อจะให้เกษตรกรได้เรียนรู้ ก็อยากฝากว่า ลงมือทำครับถ้าเรารอวันที่บอกว่ารอให้มีตังรอให้มีนู่นรอให้มีนี่เราไม่ได้ทำ ทำเลยถ้าถ้าถ้าคิดว่าอย่างเงี้ยซึ่งเห็นผลแล้วผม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 ทำประมาณหกเดือนเนี้ยผมก็เห็นผลแล้วว่าเอ้ยมันเริ่มมีของเก็บกินได้แล้วเริ่มวางขายเริ่มจำหน่ายได้แล้วนั่นตั้งอ่า ผมคิดว่าอันเนี้ยคือเรือมาเรามาถูกทางแล้วแน่ๆอย่าอย่าอย่าถามว่ามันสำเร็จไหม ผมบอกไม่ได้ว่ามันสำเร็จความสำเร็จของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะถ้าอย่างความสำเร็จของผมผมก็บอกว่าที่ผมทำได้ให้พี่น้องผมให้แม่ผมให้พี่ ชายพี่สาวผมได้อยู่ได้กินอันนี้คือความสำเร็จสำหรับผมแล้วผมก็พอใจแล้วคืออย่างน้อยผมกลับมาผมก็ไม่ได้กินข้าวกับพี่น้องได้พบปะสังสรรค์กับทุกคนในในในที่คนที่มาช่วยงานเนี้ย นั่นคือความสุขที่ผมอยากอยากได้ ผมไม่ได้วัดว่า ขายปลาแล้วเอาเงินมาให้ผมขายข้าวเอาเงินมาให้ผมผมไม่ต้องการตรงนั้นผมต้องการแค่ให้พวกเขาได้อยู่ได้กิน คือสิ่งที่ผมอยากทำ
ครับขอบคุณมากครับพี่มานิตที่ให้คำแนะนำวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ